จบดี
เดี๋ยวหนูโดน ได้ครับ พี่ถอนหายใจเหรอ พี่กดเรียกหมอสิครับ หมอศูนย์คน
ได้เลยเดี๋ยวเจอกัน
เจอกัน
พี่แจ็คไปไหนมาพี่
อ๋อพี่ไปห้องน้ำมาเมื่อกี้น้อง ครับผมเดี๋ยวพี่ไปหาครับน้อง
ได้ครับพี่ครับ
เดี๋ยวไปได้คุยด้วยน้องเดี๋ยวไปหา
ได้ครับพี่
ไอ้วันนี้ศึกวันธงชัยนะน้อง
ครับพี่
2 ทุ่มเนี่ยได้คุยแน่โอ้ไอ้ก็
ได้พี่ชาย
นี่แหละว่าไหน
ถามว่ารับแมวหน่อยได้ไหมพี่รับแมวหน่อยได้ไหม
ไปแมว
มา
ฮัลโหลหน้าทีเอสมีรถยังครับ
มึงไม่ให้มันกินข้าวเลยมันกำลังกินข้าวอยู่ ครับ มึงล่อมันคาโต๊ะกินข้าวเลยเหรอ
ไม่
มันกำลังเคี้ยวยำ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 
มันกำลังเคี้ยวเลยมันก็ให้มันกินข้าวก่อนก็ได้
มันโกรธแล้วนะมันโกรธแล้วนะ
อยู่ตรงอพาร์ตเมนต์นะพี่ตรงข้าม
กูปากดิกูปากดิไอ้เหี้ยพูดบ่อยได้น่ารำคาญว่ะ เลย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  ไหนเป็นไหนเป็นมา
เป็นจะไม่มาพี่กำลังตามอยู่กำลังตามอยู่พี่
มาวันนี้ป่ะหรือว่าพรุ่งนี้
น่าจะมา พรุ่งนี้นะพี่ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้อะแต่น้องบอกว่า ถ้า มันเริ่มกี่โมงอะพี่
2 ทุ่มคุยเนาะ
สองทุ่มสองทุ่มคุยเราลองถามดูก็ได้ครับพี่
กำลังกลับอยู่แล้ววันนี้
ใช่ครับพี่ใช่ครับ แต่ยังไม่ได้กลับบ้านนะพี่แบบว่าแต่น้องมันมีแบบที่เล่นอยู่อะพี่
โอเคครับ
<laughs>
ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะพี่อาร์เดอร์
อะไรพี่รู้เลยครับ
ไอ้แฟรงค์เองโลกไปไว้น้องบางทีพี่ว่า
พี่แจ๊คเขาบอกว่าวันนี้พี่มาตั้งแต่เที่ยงเลยเหรอ
ไม่ธรรมดาธรรมดาพี่ตื่นทุกวันอ่ะเอาจริงๆพี่มาทุกวันแต่พี่แค่ไม่ได้มาให้พวกเองเห็นไงพี่ก็มาเล่น
อ๋อไม่ได้ปรากฏตัว
โอ้โห
ไม่ปรากฏตัวมึงจะเห็นกูได้ไงอะ แฟรงค์เอาดีน้องอะไรเนี่ย
แฟงมึงพูดอะไรเนี่ย
เฮ้ย
แปลกๆอะน้อง
พี่ฟิตจัดเลยอะช่วงนี้
โซเองเริ่มไม่ใช่ว่ะพี่ว่าเองเริ่มมีเหมือนคิดร้ายกับพี่อะเอาจริง
เออ
เหมือนเองแบบเป็นคนคิดร้ายพี่ตลอดเวลาน้องจริงป่ะแฟรงค์
ไม่ใช่ไม่ใช่
เองยิ้มเหรอวะน้องเหมือนเองมีประเด็นนะเหมือนมีปัญหาไอ้เหี้ยขี้มากวะ ไอ้ขี้เหรอวะไอ้ขี้อะตายขี้ ขี้ไหนขี้ ตามขี้ดิ
เอ้ยมันนะออดี้เขียว ยังไปเลยครับพี่
เออเดี๋ยว มีขี้ปะมีขี้
ไอ้นี่เหมือน ไอ้คนบนรถอะพี่
มันเรียกเพื่อนมาละมา
เข้ามาก็ไม่เอาเหี้ยเลยเหี้ยเอาแต่เหม่อชีวิต สมเพศทุกมัว
พี่แจ๊คครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผม
โดนว่ะโดน
ไอ้มึงเอ้ยเดี๋ยวฝากไล่มาหน่อยนะไอ้ตัวเหม่อไว้ก่อนเลยตัวเหม่อ
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
เดี๋ยวผม มึงอะไรจะไล่ให้กูตามเหรอ เอ็งโทรตามไปขี้พี่เหรอ
ได้พี่ได้พี่ เดี๋ยวโทร
ตัวนอนเลยบอกให้ตัวนี้ตัวนอนเลยอะ
ถ้าไม่มีอะไรทำผมว่าพี่ขี้นี่น่าจะนอนเยอะจัดเลยพี่
เมื่อกี้พี่โทรหาปายอะ
ครับพี่
บอกขับแท็กซี่อยู่ตอนนี้ไม่ว่าง เหี้ย โทรไปอะไรมันขับรถตลอดเลยวะ น้อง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 เหรอ
มันโกรธเราอยู่ว่าพี่ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าที่มันขับแฟนอะ ผมเพิ่งนึกขึ้นได้
เหี้ยจริงนะ
โอ้โห เอาก็พี่ตู่ก็ทำพี่ก่อนไม่ใช่เหรอ
เอ้ยดาวไอ้นี่ดิ เดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยเรื่องเราก่อนเดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวให้แม่งเอ้ยเดี๋ยวบอกเลยว่า เอ้ยเดี๋ยวผมจะมี
ครับผมมีนะครับ
แบบ
สวัสดีจ้า
เฮีย เอ้ยเดี๋ยวเวียงคุยนะไอตอนที่เขาเรียกคุย2 ทุ่มอะเห็นปะ
ได้ครับได้ได้
เดี๋ยวอย่าคุยให้เสียเปรียบแล้วกัน เดี๋ยวทุ่มครึ่งผมจะมีบินด่วน เฮ้ยมึงจะโทรมาทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นไรเนี่ยมึงเป็นไรกูคุยธุระอยู่เฮ้ย เฮ้ยกูเข้าเปิดกูไม่ไหวแล้วแม่งวะมา เดี๋ยวโทรหากูมาใช่ปะไอ้สัตว์ มัน
ใช่พี่
ไอ้เหี้ยตัวเดิมไอ้เหี้ยแฟดอะ
โอ้โห
มึงเรียกมันเหี้ยแฟดดีกว่ากูว่ากูเรียกมันเหี้ยแฟดดีกว่า มันเหี้ยไหมวะ มึงว่ามันหนีปะเอาไว้ถ่ายเอาไว้เดา มันขับแฟดหนีปะมึงว่าเยี่ยแฟดมันขับแฟดหนีปะเยี่ยแฟดอะ
ผมว่าอยู่ผมว่าอยู่นะ
เดี๋ยวจะมีศึกนี่เว้ย ศึก ปราชัย
ศึกปลาชัยอ่ะพี่
XD ครับ
อ๋อ30 30นะ
ดาวเลยครับพี่แจ็คเลยครับ
เออ
พี่ดาวสวัสดีครับ
กูมาแค่นั้น
พี่ดาวสวัสดีครับ
เดี๋ยวมา
พี่
เออ
พี่อะไรนะคนด้านหลัง
เจอกันไอ้ดอก
ฟ้อง
พี่หมวกพี่หมวก
พี่ฟ้องพี่ฟ้องพี่ฟ้อง
อ๋อพี่
เอ้ยเฮ้ย
เอาเปล่าเปล่าพี่เปล่า
เอ้ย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 เอาเรื่องมา
เฮ้ยเอาไอ้แฟง
เปล่าเปล่าพี่เปล่าเปล่าเปล่า
เอ้ยมึงเดี๋ยวมึงล่างไปอบรมหน่อยนะดัดสันดาน
ปกติไม่มีนะแฟงอย่างนี้คือไม่มีใครกล้านะ
ดัดสันดานเลยนะน้อง
เปล่าเปล่าพี่โอ้โห
ไม่มีครับไม่มีนะ
จริงนะจริงนะตั้งแต่เช้าวัดไม้นะ
เออไอ้เหี้ยเออวันนั้นมันท้าวัดไม้กูเว้ยไอ้เหี้ยโคตรเก่าอ่ะ กูถามมันว่า เอ้ยน้องแฟงไม้ไม่เป็นไรวะบอกบวกสี่พี่แล้วกูบอกว่าเอ้ยมึงเล่นมีดก็ดีแล้วไม่เหรอบอกอ๋อพี่งั้นมาพี่วัดกับผมไหม ดูดิมึงดูมันดิมึงดูมันดิมึงดูมันดิ มึงดูมันดิ ตัวเหี้ยอะไรเหี้ยเนี่ย
เดี๋ยวให้เบสเคลียร์หน่อยนะแฟง
เดี๋ยวต้องหาคนดัดสันดานหน่อยวะเอาเป็นไอออนได้ปะไอออนดัดสันดานได้ปะ ตัวนี้เหี้ยเหมือนกันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้แฟงมันชอบไอ้นี่เหรอมันชอบปีนเกลียวเหรอใช่ไหมน้อง
ฮะ ไม่ใช่ครับพี่ผมเคารพ ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร อะไรเป็นอะไรเนี่ยฮะ มึงอึกอักอึกอักเหรอฮะอึกอัก
เปล่าเปล่าพี่เปล่าครับ ผมไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนครับ
โหตัวขายเลยเขาบอกมึงอะ ใช่ปะ ไอ้ดอกบอกแบบ มันมีนี่มีวานพี่ไปนี่ไง
ครับพี่
พี่ไปลั่นไว้ว่า แบบ หา ไปท้าเขาไว้ ท้าเขาไว้ ส่งสารท้ารบไปแก๊งไอ้เนี่ย แก๊งชื่ออะไรวะแก๊ง XD มั้ง
ครับพี่
30 30แล้วเขาก็บอกว่า เขาก็ได้รับสารมั้งเขาก็ตอบมาวันนี้ว่าวันไหนดีครับพี่
นะ
ก็เลยเดี๋ยวให้เวงเต็มตัวหน่อยวันเสาร์นี้ ไปเยือนบ้านเขานะ ก็คือเล่นสองบ้านใช่ แล้วก็
แบบไฟตรงอ่ะพี่
ไฟตรงไฟตรง ได้อยู่ปะ
แฟงงานใหญ่ไม่รู้
แฟงอ่ะงานใหญ่จัดเลยแฟง
ออกงานใหญ่ไว้ก่อนออกวอหนีจะฟังตรงนี้
ก็ เล่นก็เล่นที่นี่หนึ่งก็ไปเยือนบ้านเขาก่อนก็เหย้ากับเยือนเล่นเหย้าเยือนแล้วก็ วัดเลยว่าใครจะชนะ มีเงินเดิมพันนิดหน่อยติดไปนวม เดี๋ยวเองไปบอกพวกไอเวทด้วยนะน้องเห็นปะ
line up นี่ยังไงบ้างครับพี่
ได้พี่
แล้วเดี๋ยวคุยกับเจ๊อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไป เนี่ยเดี๋ยวไปพี่ก็ได้นะเองไอ้ดังมีช่องทางไปอะ
ได้ครับเราติดต่อ
กูต้องไปคุยที่นู่นวันเนี้ย
เราติดต่อพี่เธอไปครับ
ไม่ใช่เนี่ย
ฮะ
อ๋อ
ไปนู่นอะไป 32อะ
ได้ครับมีครับ มีครับมี
เขาอยู่ที่32อะรู้จักปะ32บิตอะ
เคยเห็นอยู่พี่
เออเราไปคุยกัน ประมาณสัก กี่โมงตอนนี้กี่โมงแล้วทุ่ม 10ใช่ปะเดี๋ยวสัก ทุ่ม 40ทุ่ม 45ค่อยไป30คนก็เดี๋ยว ดูฝั่งเราอะ ฝั่งน้องน้องเราก็ สักกี่คนดี เดี๋ยวให้เจดคิดลาน พี่โทรไปคุยกับป้าเองแล้ว ไอ้มินอะเดบโต้
ครับพี่
ขอไป10คน
ได้อยู่พี่ได้นะ
ได้ปะ
ได้เลยอะพี่ เดี๋ยวผม
เออ
เดี๋ยวผมตามไป
แต่ไปในนามนี่นะ21
ชิวพี่
โอเค
ได้พี่
ลองดูหน่อยเขาก็เก่าอยู่ปะแก๊งเขาไงนะครับเคยไปเห็นเคยไปเจอปะ
เคยไปเล่นด้วยอยู่ครับ
เป็นอยู่ปะ
เป็นไม่ เขาเล่นปืนกันนะครับ แต่แบบอาวุธไม่รู้
เรามีรับอยู่นะถ้าปืนอะถ้าเขาขอปืนด้วยอะ มีตัวถือปืนเช่าใช่ปะ
ปืน ปืนน่าจะมีพวกน้องๆอยู่
มีพี่มีพี่
แต่ของเรานี่ถ้าจะไปลองเล่นปืนครับผมว่าต้องมีซ้อมอะหรือว่าไม่ต้องหรอกสดเลย
อืมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
<laughs> สดเลย
เอ้ยมันซ้อมมาแล้วมึงไม่เห็นเหรอมันไปซ้อมกันมาแล้ว ไอ้พวกเนี้ยมันไปซ้อมกันมาหมดแล้ว มีฮะน้องถ้ามีปืนคือเรามีฮะ
ปืนมันกี่กระบอกอะพี่
เดี๋ยวลองไปคุยเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยอะไรอย่างพร้อมกันวันเนี้ย
ได้พี่
30คนเล่นสักกี่บอกวะปกติ
สอง
สองปะ
สามอะพี่
สองสาม
ประมาณสาม
10 ต่อ 1เหรอ11เนี่ย10 ต่อ 1กระบอกใช่ปะ
คือพวกคือที่ผมเล่นมาคือเขามีไม่เกินสามสี่กระบอกครับแค่นี้
สักสามลังดีปะน้อง
เพราะว่ากำลังดีนะพี่
เออไม่เยอะไม่น้อยไปปะก็สามสิบ10 ต่อ 1 ไง
10 ต่อ 1
เออ
แล้วถ้าเป็นไฟแบบไม่ได้อุ้มแล้วเป็นรถนะพี่เนาะ
มือปืนเรามีนะ ครับพี่อาร์ตเนี่ย
รถมี EMP แต่แบบว่าไม่อุ้ม
เอ้ยไฟตรงไม่มีนี่
มีดิ
ไฟตรง
มือปืนเรามีอยู่แล้วนี่
มีมือปืนเมาเนื้อ
ไฟตรง ไฟตรงไม่มีเล่นรถนี่ใช่ปะ
เอาแบบตรงแบบอาวุธตรงเลยใช่ไหมแบบ
ใช่วัดเหมือนไดมอนเฮดใช่ปะน้อง ทรงหน้าทรงไดมอนเฮดปะตั้งนั้นอะ
ว่าถ้าแบบนั้นได้อยู่
ได้ครับ
ใช่มันไม่ต้องมีพรแรงวัดเลย เราไม่ได้ไปเล่นแบบไอ้นี่ระบบระเบียบอะไรไงเราเล่นแบบ ชนตรงๆอ่ะคิดว่าน่าจะจบง่ายสุดนะไม่ต้องมีดราม่ามีอะไรด้วย
จริงพี่
ใช่ครับ
เล่นชนตรงๆไปเลยจบ
เอาแค่แพ้กับชนะใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เหมือนไอเนี้ย ศึกกระชับมิตร
โอ้10 อันดับคำโกหก
<laughs>
เฮ้ยพี่แจ็คไอ้นี่มันเอาพี่อีกแล้วในทวิตพี่ดูดิ
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวไอ้เหี้ยมันเอาหน้ายาวมาล้อหลอกกูด้วย
มันตั้งชื่อได้วันนั้นมันไม่ได้ตั้งชื่อนี้นะผมบอกให้นะ
เดี๋ยวก็บอกพวกน้องเราก็ได้นะน้องถ้ามีใครแบบ เดี๋ยวลองคุยกับป้าอ่ะเดี๋ยวปะ
ได้พี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมบอกพวกเวทด้วยพี่อันนี้ครับ
คัดมาให้หน่อยเออบอกพวกเบสบอกพวกไอ้ละพวกไอ้แฟงไม่ต้องบอกก็ได้นะ หยอกหยอกน้องหยอกแฟงหยอกหยอกหยอก
แต่ยังไม่ค่อยเห็นมีนะพี่เล่นตอนนั้นที่เราจะไปเล่นเราก็ไม่ได้เล่น
ไอ้แฟรงค์เดี๋ยวไปบอกลุงด้วยแฟรงค์
โอเค
เออ
มึงอะ
ฝากบอกลุงแม็กด้วยนะ
ได้ลูก บอกว่าไงเนี่ย
บอกว่าผมกำลังจะไปชิงแชมป์โลกครับ กับพี่แจ็ค มึงกล้าพูดป่ะแบบเนี้ยอ่ะมึงกล้าพูดกับเขาป่ะ เออมึงกล้าคุยกับเขาป่ะแบบเนี้ย
อากล้านะพี่ผมว่าผมกล้านะ
เออจริงเปล่า
ผมก็บอกตามตรง
วันเสาร์ สองทุ่มครึ่ง
วันเสาร์ สองทุ่มครึ่ง
ใช่เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาตอนสักเนี่ย ใกล้ๆนี่แหละก่อนให้หรือว่าเราไปตอนนี้ดีวะตอนที่มันเข้าไปคุยกันวะ สองทุ่ม
พี่เธอมียังอ่ะ
ยังไม่มีครับพี่
เออเนี่ยเอารายละเอียดให้พวกไอ้นี่ก่อนเลยพวกให้มันมีก่อนเลย
เออผมส่งไปให้พี่แล้ว แล้วส่งไปให้แฟรงค์ละ
โอเค
เอ้ยเดี๋ยวขอแป๊บนึงเดี๋ยวขอเอ้ย ticket หน่อยดิ แฟง ticket หน่อยดิ ticket เลขคิดให้หน่อยได้ปะ เดี๋ยวขอ private jet หน่อยเช่าหน่อยเช่าหน่อย
อ๋อได้
บินด่วนบินด่วน
ticket เมืองไหนครับพี่
คิดอะคิดอะคิด
เมืองนี้ดิ เมืองนั้นมึงแค่เขาเอาเครื่องบินมารับเราไม่ได้หรอก
ก็เดี๋ยววันไปฮะเราก็ ขอคุยอะไรกับคิดหน่อย ให้มันเช่า private jet มาเอ้ยเราเช่า private jet มันมาสักกี่ลำวะมัน private jet นั่งได้กี่คนวะลำหนึ่งอะ12อะ10ปะถึงปะ เดี๋ยวเราถามแล้วกัน
ไม่แน่ใจ
อย่างนั้นเราไปสนามบินล่างกัน ไปเดี๋ยวเผื่อไปทดลอง private jet ด้วย เราจะบินไปคว้าชัยไว้น้องศึกเนี่ย
พี่เธอส่งไปแล้วนะแฟรงค์ส่งไปแล้วนะ
ส่งโอเค
ปกติไฟตรงเล่นกี่ไฟไม่น่าเบื่อวะ วัดก็คือห้าป่ะ
ห้าพี่เบสหลักคือห้าเลยพี่
ห้านะ
ว่าไงครับ
ใช่พี่แต่ถ้าแบบถ้าสัก10 เนี่ยคือมันจะเปื่อยๆอะพี่
ว่าไงครับ
ใช่ใช่มันรอนานเนี่ย
75
ใช่พี่ครับ
ก็สามเออก็คือไบโอห้าป่ะเอ้ยไบโอเท่าไหร่วะสามในห้าห้าในสาม
ให้ถึงห้าก่อนป่ะพี่
เออใครถึงห้าก่อนเหรอ
ปกติเคยถึงห้าก่อนพี่
ได้ ก็แค่10 fight ป่ะทั้งนั้นอะใช่ป่ะ ถ้ารวมแล้วอะ
ใช่พี่
ใช่ครับ แต่พี่อยาก
เต็ม เต็มที่คือ
ใช่เอาไม่น่าเบื่อเอาแค่ห้าพอเอาแค่ห้าพอไม่เบื่อ
ไอ้นาใน แต่อย่างเราเล่นมันไม่ต้องใช้คูดวงคูดาวไงพอมันเริ่ม
เดี๋ยวเอาสล็อต ไอ้ดาวก็เดี๋ยวบอกไอ้เนี่ยไอ้บอยเจ็ตอะเรียกเจมาดิตามเจมาดิ หวยตัว <laughs> ตัวนอนเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
ตามไงอะพี่โอ้โหคนนี้ชอบ
อืม
ถ้าโทรไปก็จะแบบตื้อ ตื้อ
ตัวบล็อกเลยเหรอตัวบล็อกเลยตัวเนี้ย
ตื้อ ปิดเน็ตนอนว่าผมถามจริงพี่เจโทรไปจะนอนอะ
โอ้ แล้วเดี๋ยวโทรหามัน
พี่ต้องโทรอะ
ฟังนะฟังนะ ปิดเน็ตนอน เงียบกริบเลยโทรไม่เข้าด้วยสายแล้ว ไอ้เนี่ย ชัดป่ะเนี่ย
สิ่งนี้เลยพี่
ชัดแล้วพี่
ชัดป่ะ เฮ้ยมันนอนอะไรยันทุ่มหนึ่งแล้วกูถามจริงเหรอชีวิตอะ
ปลุกไม่ค่อยตื่นเลยพี่ สะกิดสะกิดต้องสะกิดหลายๆทีอะพี่
คือของผมไม่ออน19 ชั่วโมงอะพี่คิดว่า <laughs> นอน
พี่แน่พี่แน่
ฮะ
ผมต้องไปบอกลุงว่าไงครับ
บอกลุงว่าต้องบอกให้น้องๆไอเนี่ย พวกออนอะ
บอกว่า
ยืมบอกว่าพี่ขอยืมตัวหน่อย
อ๋อบอกพี่แจ็คเขาบอกว่าขอยืมตัวหน่อย
ใช่ ใช่
แล้วชวนลุงเขาด้วยไหมครับ
ได้ ชวนดิ
เออมาดิ
ได้ครับลุงเขาเล่นได้ทุกตำแหน่งนะ
เฮ้ยโหล ฮัลโหลครับ
ครับว่าครับ
วันนี้ผมจะมี private jet นี่มันนั่งได้กี่คนครับลำหนึ่งอะ พอดีผมมี ไปดีลธุรกิจมาครับ แต่จริงๆแล้วธุรกิจเนี้ยคือผมต้องได้ติดยศนะถ้าผมชนะกลับมา อย่างนั้นก็ต้องเป็น เลือกได้ว่าจะเป็นอะไรตำรวจทหาร
น่าจะนั่งได้10 คนครับผมไปดูมา
งั้นผมขอเช่า private jet สักสามลำได้ไหมครับ วันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยแล้วก็ประมาณสองทุ่มครึ่งบอกเอ้ยประมาณสองทุ่มสิบห้าเราเดินทาง
ได้ครับได้ครับได้ได้ได้ สามลำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ขอดูหน่อยว่ามันได้กี่คน เดี๋ยวเราขโมยไปนะโอเคปะเดี๋ยวเราขโมยไปให้มันจอดเลย
ได้พี่
กี่คนครับคันเนี้ยลำนี้กี่คน